วัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ LoL เรื่อยเปื่อยเกมมิ่งกับผม DNLz นะครับ วันนี้จะมาเล่นเป็น Lee Sin Jungle นั่นเอง ก็ Lee Sin เขาเป็น Manaless Manaless Champion แต่ ว่าใช้ Fury แทน
Extend your senses.
ไอ้ Fury ใช้ Energy ขอโทษ ก็ มาดู skill กันครับ เออ passive ครับผม Flurry ก็คือว่าหลังจาก Lee Sin ใช้ skill แล้ว ภายในการโจมตีปกติครั้งสองครั้งถัดไปเขาจะได้ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และได้ Energy คืน ยี่สิบกับสิบหน่วยตามลำดับด้วย skill หนึ่งครับผม Sonic Wave Resonance Strike ก็คือว่าหลังจากใช้ skill Q แปะไปโดนศัตรูแล้ว เขาจะยิง skill ออกไปเป็นเส้นตรงแบบเนี้ยอะ หลังจากยิงไปโดนศัตรูปุ๊บ เขาจะสามารถกด Q ครั้งหนึ่งเพื่อพุ่งไปยังพุ่งไปยัง unit ที่เขาแปะ skill ไว้โดนได้ skill ที่สองผม Safeguard Safeguard Iron Will เขาก็จะกระโดดไปหาเพื่อน หรือวาดหรือหรือเพื่อนร่วมทีมนี่แหละ
Where am I needed?
แล้วก็จะเพิ่มเกราะรับ damage ได้ระยะเวลาหนึ่งนิดนึง แล้วก็ถ้าเกิดกดอีกครั้งหนึ่งก็ทำให้ Lee Sin อ่ะมีเอ่อค่าดูดเลือดกับเวทแวมไพร์เพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งทำให้ smite แรงขึ้น เพราะว่า smite เป็นความเสียหาย เอ้ยอ๋อแต่ก่อน smite เป็นความเสียหายเวทเสียหายเวท โอเค เดี๋ยว นี้ปรับแหละอ่ะ
I will atone.
skill สาม Tempest Cripple นะครับ Tempest จะเป็นการทุบพื้นอย่างรุนแรงเพื่อทำให้ศัตรูเกิด buff พิเศษเป็นดวงตาบนรอบหัวศัตรู แล้วพอทุบอีกครั้งหนึ่งสามารถทำให้ศัตรูที่ติด buff นั้นอะ slow ได้ แล้วก็ที่เป็นของครับผม Dragon Rage ก็คือเตะศัตรูไปยัง ทิศทางที่เราหันหน้า
You belong in a museum.
สมมติเราหันหน้าทางนี้เราก็เตะศัตรูไปทางนี้ เราหันหน้าทางนี้ก็จะเตะกลับมาทางนี้ครับผมประมาณนี้
Master yourself, master the enemy.
ลีเขาเริ่มเล็ดว่ะ
ปกติครับ <coughs> เป็นปกติ
Find your center.
คือมันเอาเซ็กมากดเอ็ดเรียวมึงคิดได้ไงเนี่ย
เขาไม่ได้คิดเว้ย มัน normal by pick เว้ย
อืม อืมนี่ไงเซ็ก กดเอ็ดเรียว
We do what we must.
Fuck What the fuck จบแล้ว
Quiet steps.
Top Fail of the Year ครับ
ต้องทำแบบว่าซูมซูมซูมเข้าไปแล้วบอกว่าตบไก่ตบตายวะ
I will atone.
ต้องซูมต้องซูมจนแบบพิกเซลแตกอ่ะ
เชียเอ้ย เฮ้ยคนเรามันต้องมีวันที่แย่กับวันที่ดีเว้ย นี่ขนาดฟาร์มหลุมไอ้เหี้ยนี่ไปจะตายห่าเอาโอ้โห
เอ้าเหี้ย
อ้าวไอสัตว์หมาแม่งเพิ่งมา ไม่เวรแล้ว เสียเวลา
เจหายแล้ว
ก็เขาอยู่ข้างๆตัว H ไง
We do what we must.
เฮ้ย ได้ด้วยว่ะ <laughs> เอ ซี คิว ไปว่ะ ข้างล่างไม่เอาตายดิ โอ้ ดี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 ลาดลาดโก้มันเยอะเว้ย
Master yourself. Master
โก้มันจะได้ไม่เกิด <laughs> กลับเลยกลับเลยกลับเลย
ได้อยู่ได้อยู่
ปล่อยปล่อยปล่อยโอ้ยแม่งเบลอัพเป็นไงแม่งตายละ
ได้อยู่ได้อยู่
ดีแล้วดีแล้วเตอร์ทำดีเตอร์ทำดี เราเป็น support เราต้อง carry เอ ดี ซี ไหว เว้ย
Extend your senses.
ก็รู้รู้ยุ่นอยู่โก้มันเล่น เอ ดี ซี เกมเป็นเป็นที่ไหนวะ ไอ้มาบูมา
มีดันคีบกูก่อนดิ
ไม่ทันว่ะงั้นมึงไปดันก่อนนะตีกบเหรอ
ส่งเร็วไปไอ้เหี้ยเหี้ย
ดันเสร็จยัง
ยังยังยังโอ้
ต้องกงขังแล้วโอ้โห
Where?
โอ้ไอสัตว์เอ้ยคิดว่าพอดี เลิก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  มึงก็ตายก่อนไหมเนี่ย
ไม่ตายไม่ตายมันเสร็จไปแล้ว
มึงมาบูมา
ปะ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 
พอดีป่ะ
ได้ยินได้ยิน
เมื่อกี้เมื่อกี้นึกว่าจะไม่ได้เว้ยก็เลยปล่อยเห็นบอกให้ปล่อยก็เลย ไม่ก็ไม่ก็คิดว่าแบบมันไม่ได้เว้ยเพราะว่าคือ skill สามมันมีก็จริงแต่แบบ
ปล่อยปล่อยปล่อย
mana กูไม่มีอ่ะเข้าใจป่ะ
คิว
เข้าใจ
กูก็เลยไม่สวนเว้ย
ไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้ว ให้โก้ตายคนเดียวพอแล้ว
เออเอ้ยแต่กูไม่ต้องไม่ต้องได้ assist หรอกได้แค่สองก็พอแล้วแต่กู carry เอง
เออ
ไม่มึงยิงมึงยิงมันต้องยิงหลังกูเมื่อกี้มึงยิงก่อนกูได้ไงกูก็เอาหมดดิ <laughs> ใช่ดี
เออ
เออยิงหลังกูได้ไง
คือลีเขาเวลหกเว้ย
เออยิงก่อนกูได้ไง
ไอ้มันมันแฟดอีกไนกูไปแล้วนะ
คนเราถ้าจะเอาต้องยิงหลังกันเว้ย
นี่สวย เฮียสวยเฮีย
จีบเลยป่ะไอ้
จีบเลยดิ
ขอเบอร์เขาดิ
อะไร
รออะไร
นะขออะไรเฮียไม่เอา
สเปคมึงแล้วนี่
ผู้หญิงไม่เอาผู้ชาย
รู้ได้ไงเขาผู้ชายวะ
อ้าวไอ้เฮียคนเล่นไง
ป๊อปปี้เป็นผู้หญิงเลย
เอ้า
ไอ้เฮียให้กูเย็นในเกมไงไอ้สัส เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
แต่เดี๋ยวมึงก็สนใจดิ
ได้นะเนี่ย อ๋อมาแบบหล่อ
เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย กลับแล้วมันกลับไม่ได้
ๆเย้ <laughs> ขาป้อมอ่ะ Lee Sin เดี๋ยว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 ให้นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงเจอ
อะไร ไอ้เหี้ยเราเป็น support ที่ดีเราต้องแบก เอ ดี ดิวะ
เออ มันต้องโกงขังมัน เฮ้ย
<laughs>
เอาปะเอาปะเอาปะ
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยมังกรดิมังกร ได้อยู่มั้ง
งั้นก็มังกรมามังกรมาไอ้ ข้างล่างไม่ต้องมาข้างล่างไม่ต้องมาทำตัวปกติไป
อ๋อทำเนียนเนี่ย
เออ สักพักอันติซิกลงมากลางหัวนี่เงิบเลยเว้ย ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวกูจะกลับบ้านแล้วมึงมึงไม่ต้องเข้ามา
เฮ้ยพี่เดี๋ยวลงมาต่อแล้วปะ มีหว่าปะมีหว่า
มันมีหว่าตรงเนี้ยมันมีหว่าตรงเนี้ยเองต้องเข้าไปเคลียร์
เอาเดี๋ยวเคลียร์ให้ครับนึง vision ปะ
ใช่นั่นแหละ
vision ด้วยไอ้เหี้ยมามามา อ้าวไอ้เหี้ยรู้เว้ย พ่อมึง อะไร เอ ดี อะไรอ่ะ เอ ดีอะไรอ่ะ
ดูดิดูดิดูอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เอ ดี อะไรอ่ะอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ โอ้
<laughs>
เต้ยเห็นพี่เตะป่ะอุตส่าห์เตะสามตัวเน้นๆสวยๆเห็นป่ะอินเทคมูฟอ่ะ ดูเอดีเราดิเท่าไหร่อ่ะ
Master yourself. Master the enemy.
เอาก็เขาบอกให้กูไปเคลียร์หวาดกูก็ต้องทำหน้าที่ support ที่ดีไม่รู้จักเหรอ
เออ support ไม่ผิดเว้ย
ก็นั่นแหละมัน มันต้องรู้จักกับเดินเดินไปสู่
support ไม่ผิดเว้ย
นั่นแหละ
support ไม่ผิดเว้ย
ไม่มีไม่มี support ดีๆก็เล่นยากอ่ะเอาดิ
เออ
กู ulti ให้ เขาถามพี่ดีเมื่อกี้ ulti ฮะพี่ดีเนี่ย
ใช่อติก่อนตายทัน
เออกู ulti เออ เออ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 
<laughs>
เออก็อยู่แค่นี้ไงก็อย่างน้อยกูก็คิว
เดี๋ยว
ได้
สอง
เดี๋ยวข้างบนข้างบน
สองป่าวะได้สองป่าวะ
ไม่ได้เลยด้วย
ไว้ดูดูเลนมันดิ
นี่ไงกำลังจะเกิด
อ่ะได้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 
อ๋อ เพชรมันเกิดละ
พี่ดีพี่ดี
ว่า
กดฟ้องใส่ตัวเองแล้วยัด เอ ดี เอ ยัดคีฟแป้งเลย
<laughs>
คนจิ้นอ่ะสามนัดแต่เราเอ้ยของจิ้นสี่นัด ของเราสามนัด ไม่หน่อบอกไม่บอกกู สัตว์
Quiet steps.
แม่งรู้ดีเว้ยพี่ให้ผมตีก่อนนี่แล้วก็เอาตังไปสัตว์
<laughs> มันเคลียร์นั้นทิ้งไปเดี๋ยวมาบูมารีอยู่ล่างนะระวัง เฮ้ยบูสิบสามวิอย่าเพิ่งมันเพิ่งกูเอาหมากัน
ไปนะ
เออ มาสองวิกันละบู
อืม
เฮ้ยเขาสแกนวอร์ดว่ะที่ดี ช็อตอย่างนี้เราต้องปักวอร์ดซ้ำช็อตอย่างนี้ต้องปักวอร์ดซ้ำ
ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอานี่ เอานี่ให้
ทำอะไรวะ ไอเด็กเหี้ยร้านปูไอ้สัตว์
คือพี่เอาให้กลางนะเว้ยพี่ไม่ได้จะเอาไว้เองนะเว้ย
เออแล้วกลางก็เดือดร้อนไหมเนี่ย มึงเล่นมึงรู้จักรุ่นไหมเนี่ยฮาโก้ฮะ
เออ
Waste not a minute.
อันนี้จริงจังนะเว้ย เองร้านเล็ดพี่ไปพี่พี่ยังเฉยๆนะเว้ย
<laughs> ไม่รู้ว่าโก้เขาเรียกมารยาทอ่ะมันก็แล้วแต่คิดเอาแล้วกันโก้
ไอ้เหี้ย กูดันดีกว่าไอ้สัตว์มึงช่วยกูดันดีกว่ามั้ง
ไม่ไม่กูต้องขึ้นไปช่วยเขาเว้ยขึ้นไปช่วยทัน มึงมึงอ่ะดันไปมึงอ่ะดันไป
ไม่ได้ เฮ้ย
ปอขึ้นอ๋อไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยรีซินมา อันน่ะเดี๋ยวต้องจะตาต่อเหรออาจารย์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 ตัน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 เอาไปดิ
รีมีเลสปะไอ้รีมีบูปะไม่มีใช่ปะ
ติดแล้วติด
ไม่มีเหี้ยอะไรสักอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมารอ ไอ้เชี่ยบูมันมีวะ
โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยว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 กูจะไกลเอง
ทำไมคนชอบเล่นฟิกเอดีจังวะ
โอ้ยเหี้ยเลือดเหลือเลือดเหลือสี่สิบโอ้ยเหี้ยอะไร
เฮ้ยดีฮาจริง
โอเคปะ
พี่
โอเคปะ
เป็นเหี้ยด้วยเอซิดไม่ได้เฮ้ยบูบูบู
พี่ดีเมื่อกี้เว้ย ไอ้เชี่ยโก้อันติไม่โดนใช่ไหมอันติแบบเบี้ยวเลยอะ
บูมันมีบูมันมี
แล้วเขาไอ้นี่ให้เขายกให้
งั้นมึงดันป้อมก่อนมึงดันป้อมก่อนไอ้เหี้ยไอ้นั่นมา
พี่ดีเมื่อกี้โคตรจี้อ่ะเอามาดูเว้ย
ยังไง อ่ะฮะ
คือไอโก้อ่ะมันอันติใช่ป่ะแต่มันเบี้ยวเว้ย คืออันติยังไงก็โดนไม่โดนถูกป่ะ
มึงเดินอ้อมมาเลยมามามาเร็วเร็วรีห้าวิเกิด
แล้ว แล้วแล้วพอแล้วพอทีนี้เว้ยมันไอ้นี่มันเป็น skill ยกของฟิกป่ะอะไรสักอย่างอะที่ตัวมัน
ตีไปเลยตีไปเลยตีไปเลย
ฮะ
ลอยแล้วมันบิด
มึง
อ๋อ ก็คือกลางอากาศใช่ปะ
ไม่คือตัวมันบิดออกทางซ้ายเว้ยแล้วมันก็จะตีโดนเขาเฉยเลยไอ้เหี้ย
อ๋อ
ไม่เมื่อกี้มึงก็ติดตรงนี้แต่ว่ามึงเอียงมาตรงนี้ ก็กูเห็น
ไอ้เหี้ยไม่ทันกูจะกระโดดไปหามึง เชี่ย ขอโทษว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเดี๋ยวกูมา
ไอ้เหี้ย
เข้ามาเข้ามาแล้ว
กูมากูมายัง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 
ไอ้เหี้ยไอ้เฟลไอ้กูกูจะเตะแล้วกูจะโดดกลับมานี่ไงเรื่องของเรื่องไอ้เหี้ยคำนวณพลาดเส้นทางพูดไปหน่อยนึง ดีแล้วที่มึงไม่ตาย
อะไร บอร์ดเหรอ
วอร์ดก็เฮียละวอร์ด
มาที่มันตีใส่กูเนี่ย
โอ้โห
มันจะให้มากันเลดให้หน่อยอ๋อ
ไอ้เหี้ยมานาไม่มีเว้ย
Extend your senses.
พี่มาได้ปะ ไม่คือมันไม่ได้เว้ย มานาไม่ มานาเพิ่งมาตอนที่มึงนี่อ่ะตายไปแล้วไอ้เหี้ย อะไรวะ
ดันกลางเลยมึง
บอกตอนไหนวะ
กลางของจีน
กูจะขึ้นไปจัดการ Lee Sin นะบัดนาว
Your center.
เดี๋ยวกูตามไป โอ้ยเหี้ย
ขนาดมึงล้ากูคนนั้นเนี่ย
บอกแล้ว skin ก็เท่านั้นน่ะมีก็เหมือนไม่มีอ่ะ
มึงนั่นแหละ
<laughs> บูไอ้ไม่ให้มังกรมาเลย
ไปเอามาก่อนอืม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Waste not a minute.
เอ้ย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 
มังกรมาเอาไงข้างล่างมีเลือดเหลือพอไหม
อืมข้ามันดิ มังกรจีนปะ
ฮะ
เงียบเลย มันรู้ว่ามังกรจีนไอ้เหี้ย
มามาหิวหน่อยดิ ลีทินอยู่บนลีทินอยู่บน
อยู่ข้างบนหมดแล้วมันอยู่ข้างบนหมดแล้วอยู่ข้างบนหมดแล้ว
เออ
เจ๊แฟนอย่างเดียว
โอเคขอบใจมาก
เอ้ย อ่า
ลีมันหัวปั่นอยู่ตอนนี้ ไอ้เหี้ยแม่งติดหนืด
ก็ถ้าเกิดกวนติให้มึงเอาได้ปะ
วู้ฮู้
เอาได้
<laughs> มึงเคลียร์ไปก่อนเว็บนั้น เดี๋ยวก่อนไอ้ปูเดี๋ยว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 ข้างล่างถอย
เฮ้ย ไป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  ไปเออ
กูไม่มีอันติดนะ
เอออยู่ตรงนั้นกันอยู่ตรงนั้นกันอยู่ตรงนั้นกัน สวยอยู่สวยอยู่ ไม่ใช่เชนไม่ตายอีกเหรอ ต้องเข้าแล้วเขาแทงขนาดนั้น อ้าวเลสเรียว ไอ้เขาแทงนานมากเลยเพื่อน ปี๊ด เรียบร้อย <coughs>
We do what we must.
แล้วเรนบัฟอยู่ที่ใครวะเนี่ย ป๊อปปี้อ๋อ <laughs>
Extend your senses.
มี
เนี่ยอันติขึ้นไปเคลียร์ข้างบนดิเนี่ย
ออกสาวอยู่
อันติข้างบนไปดิเคลียร์ดิ
ไม่เปลือง เอาปะ เอ้า เหนื่อยสัส
อืมเปลี่ยนตัวเลย
เจ็ตมาเจ็ตมา อ้าวปักไหมวะ ต่อพี่ต่อพี่ต่อหน่อหน่อหน่อ
ป่าบนเกี้ยงลีซินหงอย
Waste not a minute.
<laughs> ลี
ก็ไงวะ
อืม
มันไม่น่าปรับไอ้นี่ใหม่เลยพี่ดี ระระยะ redemption
อ่ะฮะ
ปรับระยะ redemption ใหม่ แอบลง
อืม
มันก่อน redemption โคตรเกรียนอ่ะ
อืม
ไม่ก็มันไปได้ครึ่ง map อ่ะ ใช่ป่ะตอนก่อนจำได้ เอ้ยข้างหลังมึงมา <laughs> หนึ่งเอาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ให้หมดอ่ะ <laughs> ให้หมดอ่ะเออ
หุยแรงนะน่ะ ยังไงเอาเพื่อนช็อตนี้ยังไงเอาเพื่อน โอ้ย สดชื่น <laughs> damage มันสดชื่นมากอะเมื่อกี้
ขอกลับบ้านได้แหละ เอาเอาเอา
ป๊อปปี้บอกยังยังไม่อยากกลับเลย <laughs> บึบ แต่น่าจะไม่รอดแล้วล่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรสั้นอ่ะตายตายละ
ไอ้
ตายละไอ้เหี้ยหลบได้อยู่
มึงนี่แม่งแช่งเขาจังวะไอ้ยะ
เอาได้ได้ได้เอาอ่ะ
ไปรีมแช่งให้เขาหน่อยเร็ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวไปรับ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 คนบ้านคนบ้านคน
ตายอยู่ดี
ตายเลยเฮียตายดีกูเลยสัส เออไอ้สัตว์ เอางี้แล้วกันเดี๋ยวให้เดดเดมเริ่มมาซับแล้วกันตามนั้นมึง นั่นน่ะ ถูกแล้วคุณทำแบบถูกแล้ว
โอ้
นั่นแหละไอ้สัตว์บอกเอาเลยเอาเลยนะแต่ตัวเองอยู่นี่ไอ้เหี้ยอยู่หลังเขา
<laughs>
ไอ้เหี้ย กดมาเดี๋ยวกูกดคืน
I need a tone.
โหมึงเยอะไปไหมเนี่ย
เอ้พี่ดีพี่ดีออกดักเบดว่ะ
มันต้องมาสแกนวาดไง อ๋ออ๋ออ๋อ มันเหงาอ่ะ
เหงาครับ
ไม่รอบูนไว้
นี่ไง <laughs>
เฮ้ยกลางโดนไอ้ โอเคบูปะ ไอ้บูกัน
มาก่อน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 
มันใช้ไม่ได้เพิ่งมาเมื่อกี้ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ใช้ได้กูใช้ให้แล้วไอ้เหี้ย เยเควิกเตอร์ฉีดแม่นจังวะ
โหดปะล่ะ
โหดโหด อ้าวเนี่ยบอกให้หมด <laughs> ที่พิมพ์ไปดีเนี่ยบอกให้หมด
ช่วยตีหน่อย
<laughs>
สาดเลย
เป็นการที่ออกที่เหี้ยมาก ไอ้สัส ทำไมไอคอนมูลของมานามาเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ
มุลมานา
มูลมานา
อ่ะฮะ
สวยจังวะ
We do what we must.
อ๋อ ก็อาจจะเป็นเพราะไม่ค่อยเห็นเปล่ามันเลยรู้สึกแบบ ดูสวย
ตอนแรกไม่สวยจำได้ปะตอนแรกแบบ
เห็นบ่อยๆ <laughs>
Extend your senses.
ตอนที่มันมานามันนี้ไม่สวย
ใจคอโค
ไปรับวิกเตอร์หน่อยเร็ว
Where am I needed?
พอเป็นอย่างนั้นวิกเตอร์ไปรับมึงดีกว่าไอ้สัส
เอ้ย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 วิกเตอร์ไปรับมึงจะตายไหมดู
อู้หู อู้หู อู้หู
เฮ้ยเอาบ้าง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 สวนบ้าง
เอาถ้ามันมาเอา
ไม่มา
We do what we must. Electrify.
ก็ก็ถ้าเราตึงนี้ไว้สามตัวใช่ป่ะข้างล่างก็ดันฟรีอ่ะ
กู
สวยปะล่ะ สวยปะล่ะ
ฉีดไปไหนวิกเตอร์เขาฉีดมึงมันก็ตายแล้วไอ้สัตว์ ที่ละมึง
ไม่เหี้ยเจดต้องไม่ตาย
เขาไปแล้ว
เก็บเจดดิ นั่นแหละสวยงาม
<laughs> โคตรลงทุน
เรียบร้อยจบเรียบร้อยครับ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกับ Lee Sin jungle นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าตัวหน้าจะเป็นแชมป์อะไร เดี๋ยวไปลุ้นกัน เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ เรียบร้อยปิดคลิป
เรื่องนี้